สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยนะคะคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังคงมีเรื่องราวข่าวสารในรอบรั้วของราชมงคลพระนครนำมาเล่าให้ฟังกันเช่นเดิมค่ะมาติดตามข่าวแรกกันที่การหารือกับทางกระทรวงกลาโหมนะคะเพื่อที่จะเตรียมร่างหลักสูตรการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยที่พื้นที่อำเภอชัยบาดาลค่ะ ดร.ณวรพล รัศดีวัชรบุญนะคะท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครค่ะพร้อมด้วยนายรณกฤษเอื้อพิพัฒนากุลนะคะที่ปรึกษาอธิการบดีพันตำรวจโทธนายอดดำเนินนายทวัฒน์เบญจาธิกุลค่ะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัชยาธรวัฒธิกรสิริกุลผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายอุตสาหกรรมและภาคีความร่วมมือและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงษ์พันธุนาค่ะคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะโดยได้ร่วมกันหารือนะคะกับทางกระทรวงกลาโหมค่ะเพื่อที่จะขอคำปรึกษาแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะในด้านของการผลักดันการศึกษาแล้วก็เตรียมแผนงานในการดำเนินการร่างหลักสูตรในการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะ โดยมีพลเอกจิรวิทย์เดชจรัสศรีนะคะผู้อำนวยการศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารและพลตรีทรงวิทย์วายุเหือดค่ะพร้อมคณะนะคะให้เกียรติในการต้อนรับแล้วก็ได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้ค่ะในด้านของการพัฒนากำลังพลและก็ด้านของการพัฒนาอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศและพลังงานทหารที่ห้องประชุมศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนั่นเองค่ะ ไปดูกันต่อนะคะที่การบรรยายพิเศษปัจฉิมนิเทศนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะซึ่งปีนี้นะคะได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะคะให้เกียรติมาบรรยายให้กับน้องๆนักศึกษาของเราในปีนี้ด้วยค่ะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุทธภูมิสุวรรณเวชนะคะคณบดีคณะศิลปศาสตร์ค่ะได้เป็นประธานในการเปิดงานปัจฉิมนิเทศนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ประจำปี 2567 ค่ะ โดยทางคณะนะคะได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลค่ะ สมาชิกวุฒิสภา ประธานพิพิธภัณฑ์และหอสมุดสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ ได้ให้เกียรติบรรยายในหัวข้อ หน้าที่พลเมืองสู่สังคมวิถีใหม่ ใต้ร่มพระบารมีค่ะ แล้วก็ยังมีการบรรยายนะคะในหัวข้อ Soft Skill ทักษะที่จำเป็นเพื่อการทำงานอย่างมืออาชีพ ในศตวรรษที่ 21 โดยดร.วิไลพึ่งผลนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านของการพัฒนาทรัพยากรบุคคลสำหรับการจัดงานปัจฉิมนิเทศครั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้น้องๆนักศึกษาได้มีความพร้อมในด้านของเทคนิค แล้วก็ทักษะที่สำคัญเพื่อการทำงานอย่างมืออาชีพนะคะมีแนวทางในการปรับตัวต่อการเริ่มต้นทำงานในองค์กรค่ะตลอดจนมีทักษะในการทำงานอันเป็นการเตรียมความพร้อมในการก้าวสู่โลกแห่งอาชีพได้อย่างมั่นใจแล้วก็ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไปค่ะซึ่งในกิจกรรมปัจฉิมนิเทศครั้งนี้นะคะก็มีน้องๆนักศึกษาชั้นปีที่ 4 ของคณะศิลปศาสตร์ 4 สาขาวิชาด้วยกันค่ะได้แก่สาขาวิชาการโรงแรมและธุรกิจบริการสาขาวิชาการท่องเที่ยวและการบริการสาขาวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลแล้วก็สาขาวิชาภาษาไทยประยุกต์เพื่ออาชีพและนวัตกรรมการสื่อสารเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ค่ะ มาดูกันต่อที่ข่าวจากทางคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะโดยชุมนุมนักจัดดอกไม้มืออาชีพได้มีการจัดกิจกรรมอบรมนะคะการออกแบบกราฟิกในงานดอกไม้ค่ะ โดยชุมนุมนักจัดดอกไม้มืออาชีพนะคะภายใต้การดูแลของงานสโมสรและกิจกรรมนักศึกษาฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ค่ะได้มีการจัดอบรมนะคะในหัวข้อการออกแบบกราฟิกในงานดอกไม้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับนักศึกษาได้มีองค์ความรู้ทางด้านของการออกแบบแล้วก็นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการจัดดอกไม้ในงานต่างๆแล้วก็ทักษะการนำเสนองานได้รับเกียรติจากคุณติรัชยาผู้เจริญนะคะเป็นวิทยากรในครั้งนี้และในการนี้ค่ะดร.สุชีราผ่องใสนะคะหัวหน้าสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์ ก็ได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมชุมนุมพร้อมด้วยคณาจารย์สาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์ค่ะอาจารย์อนุสรณ์ใจทนอาจารย์ที่ปรึกษาชุมนุมและบุคลากรนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ยังอยู่กันที่ข่าวจากทางคณะศิลปศาสตร์นะคะที่ได้มีการเปิดบ้านให้การต้อนรับผู้บริหารจาก TESOL College นะคะประเทศเกาหลีแล้วก็แคนาดาค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ยุทธภูมิสุวรรณเวชนะคะคณบดีคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครพร้อมด้วยผู้บริหารจากคณะศิลปศาสตร์ค่ะได้ร่วมกันประชุมหารือนะคะถึงเรื่องของการเปิดหลักสูตรระยะสั้นการสอนภาษาอังกฤษสำหรับผู้ใช้ภาษาอื่น Teaching English to Speaker of Other Language หรือว่า TESOL นั่นเองค่ะโดยร่วมกับทางผู้บริหารสถาบัน TESOL College นะคะจากสาธารณรัฐเกาหลีใต้นะคะที่ห้องประชุมนะคะอาคารปฏิบัติการการโรงแรมและการท่องเที่ยวคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ในการประชุมร่วมกันนะคะก็เพื่อที่จะเป็นการศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดตั้งหลักสูตร3ประเภทด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยหลักสูตร TESOL นะคะสำหรับผู้สอนภาษาอังกฤษหลักสูตรภาษาเกาหลีพื้นฐานแล้วก็หลักสูตรผสมผสานภาษาอังกฤษและภาษาเกาหลีทั้งในรูปแบบออนไลน์แล้วก็ออนไซต์รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมในการลงนามความร่วมมือทางวิชาการของราชมงคลพระนครนะคะแล้วก็สถาบัน TESOL College ในลำดับต่อไปในอนาคตด้วยนั่นเองค่ะ ทิ้งท้ายข่าววันนี้นะคะเป็นข่าวจากทางคณะบริหารธุรกิจค่ะที่ได้มีการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศฝึกงานระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช.ค่ะ โดยงานสหกิจศึกษาคณะบริหารธุรกิจนะคะได้มีการจัดโครงการประถมนิเทศฝึกงานระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช.ค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ปัทมาพยุงวงศ์นะคะรองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัยเป็นประธานเปิดโครงการผู้ช่วยศาสตราจารย์จิรพรมหาอินทร์หัวหน้างานสหกิจศึกษากล่าวรายงานซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะก็จัดขึ้นเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนักศึกษาและเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ รวมไปถึงทักษะต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะก่อนที่นักศึกษาจะออกฝึกงานกับสถานประกอบการต่างๆซึ่งในโอกาสนี้ค่ะได้มีการอบรมนะคะในหัวข้อ Personality Successful ค่ะการพัฒนาบุคลิกภาพสู่ความสำเร็จในการปฏิบัติงานโดยได้รับเกียรติจากอาจารย์ปริชาติชวนรักธรรมค่ะและอาจารย์มณีรัตน์รัชตกุลพัฒน์นะคะอาจารย์ประจำสาขาวิชาการจัดการมาร่วมให้ความรู้กับน้องๆนักศึกษานักเรียนในครั้งนี้ด้วยค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมนะคะที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ค่ะสามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้นะคะผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ